กว่าจะได้มาคุณผู้ชมเลือดตาแทบกระเด็นนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPRIMKUNGฮะอาร์ดินแดนล้านปี part นี้เนี่ยไม่รู้ว่า part ที่เท่าไหร่แล้วนะคุณผู้ชมนะ part ที่แล้วเนี่ย หมัดที่กำแน่นเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมจะเอาป้อมปืนเนี่ยนะครับวางไว้บนหลังคอยาวแล้วผมจะไล่กวาดไดโนเสาร์ทุกตัว <laughs> อันนี้ออกแนวพานไม่ดีนะคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กับน้องมิวและน้องโอมวันนี้อยู่ทั้งคู่เลยวันนี้คนดูหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กันทั้งคู่นะครับผมวันนี้เราวางแผนที่จะไปจับเจ้านกยักษ์กัน นกยักษ์นี่ชื่อในเกมอะไรนะ
เควสซอพี่
ชื่อ
Quetzal ก็หลายๆ part ที่ผ่านมาคุณผู้ชมต้องแจ้งแบบนี้นะครับเราถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยไม่ต่ำกว่า1ชั่วโมงต่อ part แล้วรู้สึกว่าพอมันตัดลงมาเนี่ยมันเหลือ17นาที18นาทีก็เลยคุยกับโอมว่าทำไมมันเหลือแค่นี้วะโอมบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะช้าที่เวลาเราหาไดโนเสาร์เวลาเราเดินทางอะไรแบบนี้นะครับวันนี้เนี่ยผมเลยขออนุญาตท่านผู้ชมเสกขออนุญาตเลยนะเสกไอตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยไอตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นตัวหาไดโนเสาร์แล้วกันคุณผู้ชมเนี่ยมันสามารถสแกนได้ว่าเราอยากจะไปหาไดโนเสาร์อะไรเลเวลเท่าไหร่เลยคือผมขออนุญาตท่านผู้ชมเลยนะครับไม่งั้นมันไม่ไหวจริงๆคือมันเสียเวลาในการหามากนะครับ Quetzal นะวันนี้นะเด็กๆนะนี่ขึ้นเลยนี่ตำแหน่ง คือจบเลยครับ Quetzal เด็กๆมาดูว่าอยู่ตรงไหนเราจะได้ไปกันถูก Quetzal อยู่ประมาณ75 25ไหมประมาณนั้น
ใช่พี่ซ้ายล่าง
โอเคเดี๋ยวก็ช่วยกันจดด้วยมันมีบอกหมดเลยครับท่านผู้ชมครับเพศเมียสุขภาพเท่าไหร่ออกซินี่มันมีบอกหมดเลยคุณผู้ชมดิเป็นไง นี่แหละไอ้นี่แหละคือตัวช่วยผมจริงๆเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะครับผมปืนลูกดอกยาสลบพี่มีแล้วมิว50กว่านัดพอไหมน้อง
พอพี่
เหลือจาก part ที่แล้วเอาหน่อยเฮ้ยแต่พี่จำได้ว่ามันมีเหมือนเป็น scope ใช่ไหมหรือว่าเราต้อง craft เสริม
มันมีครับแต่มันใส่ไม่ได้ถ้าพี่จะยิงยาสลบ
อ๋อเหรอแต่ถ้าเป็นกระสุนธรรมดาใส่ได้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอเครู้เรื่องเนี่ยไอโอมันมีประโยชน์กว่าไอมิวเยอะจริงๆผมไม่อยากจะพูดเอาไปเม็ดหนึ่งมิวอะไรติดหลังมึงอะ
อุ้ยพี่ผมดาม โอ้โหแดงแป๊ดเลย
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเรา craft อาน เวลาเห็นอานของพิสมัยเนี่ยเดี๋ยววันนี้จับพิสมัยตัวใหม่เดี๋ยวผมไปดู
ได้พี่
ว่าที่พิสมัยตัวใหม่ <laughs> สแกนเลยพิสมัยผมต้องเป็นตัวที่โหดที่สุดในนี้ raptor นี่มิว150 อุ้ยนี่เวล max เลยปะ
น่าใช่นะพี่
นี่ตัวเมียนี่คือว่าที่พิสมัยเดี๋ยวเราจะไปจับกันเดี๋ยวจะจับตัวผู้และตัวเมียจับมาผสมตัวผู้150ตัวเมีย150โอ้โหลูกออกมามันคือปีศาจคุณผู้ชมเดี๋ยวว่ากันวันนี้เนี่ยเราจะเดินทางกันโดยเจ้านกถ้าเป็นจาราใช่ไหมชื่อน่าจะอ่านประมาณนี้นะครับนกตัวนี้เนี่ยสามารถนั่งได้ถึง3คน นี่เห็นไหมโอ้โหนั่งกัน3คนน่ารักเลยคุณผู้ชมโอ้โหแล้วผม up speed ไว้ดูดินี่คือบินแบบ drift นะฮะ ว่าแต่มันอยู่ตรงไหนลืมแล้ว
ซ้ายล่างพี่
โอเคยาวไปคุณผู้ชม ระหว่างที่เราเดินทางเนี่ยนะครับก็คุยกับน้องๆไปด้วยท่านผู้ชมครับโปรเจกต์ ARK Survival Online กำลังจะมาแล้วครับผมกำลังจะเปิดเซิร์ฟให้เพื่อนๆได้เข้ามาเล่น ARK Survival ด้วยกันแน่นอนครับเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ PVE PVP โอมอธิบายหน่อย
เป็นเซิร์ฟเวอร์แนว ตีกันนะครับแต่ว่าจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ให้เราฟาร์มได้ก็คือจะตีกันไม่ได้ใช่
ก็คือมีปล่อยให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ฟาร์มนะครับผมแล้วก็มีช่วงเวลาแห่งการห้ำหั่น ใช้คำนี้มีช่วงห้ำหั่นด้วยแล้วก็มีให้ท่านผู้ชมได้เลี้ยงสัตว์กันอะไรแบบนี้แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบโอ้พี่ปิมผมอยากเล่นกับพี่ปิมมากแล้วผมไม่อยากจะไปต่อสู้กับใครอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมีให้ท่านผู้ชมเนี่ยเปิดลงทะเบียนนะเป็นบ้านที่แบบคือกูไม่สู้กับใครอ่ะก็จะมีบ้านแบบนั้นด้วยแต่ฟังก่อนนะไม่ใช่ว่ามึงลงทะเบียนเสร็จแล้วเหลี่ยมจัดเอ้ยกูลงทะเบียนแล้วบ้านกูปลอดภัยกูไปตีคนอื่นไม่ได้กูแบนนะกูบอกให้นะกูแบนนะมึงจะมาเหลี่ยมไม่ได้นะโอเคนะครับผมน่าจะใกล้ๆไหมช่วยๆกันดูนะ
เออใกล้ถึงแล้วพี่
เฮ้ย ใครยิงเราอะ
เออผมล่างพี่
เพื่อ <laughs> อะไรมิวบอกกูดิ
เฮ้ย
เจอเลยใช่ปะเนี่ย
เดี๋ยวดูให้พี่
น่ามีตัวเดียวนะพี่
ใช่
ใช่พี่130
เอาล่ะเรียบร้อยใครเป็นคนยิงอะ
พี่ขี่อยู่พี่ไม่ได้อะผมขี่ให้มา
โอเคเดี๋ยวให้อมขี่นะครับคือเรื่องความแม่นอะคือยังไงมันก็ต้องผมไงคุณผู้ชมนึกออกปะมาพี่นั่งหน้าเลย พร้อมอ๋อนั่งหน้ามันเป็นวิวอย่างนี้เหรอมันปรับมุมมองไม่ได้เหรอ
ไม่ได้พี่หันหลัง
ใช่ครับไม่ได้ครับ
เอาละ เอาไปก่อน1 เม็ด
นี่
เอาละเฮ้ยมันชิวไปเปล่าน้องๆ ไปไหนจ้าหนูๆ มันชิวไปหรือเปล่า ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โดนทุกเม็ดฮะโดนนกตัวเอง ไม่ <laughs> ใช่ โอ้ยเหินไม่หน่อยน้องโทษทีพี่ยิงกะพอดีเล่น
เฮ้ย
PUBG มาไง pro player PUBG จะเป็นประมาณนี้ครับเวลายิงเราต้องเผื่อ โหมันอึดนะเนี่ยเลเวลมันเยอะไงโอมมันอึดมากนะเนี่ย เอาไปก่อนเอาไปก่อน ไปไหนลูกไปไหนลูก
ดูมันบินจุกด้วย
มันบินจุกด้วยนะ เอาไปอีกเอาไปอีก
อุ้ยพี่ถ้ามันหลับตรงนี้ไม่ดีนะพี่
ทำไมอะว่ะตรงนี้มันมีงูมันมีตุกหุยตรงนี้ไม่ดีคุณผู้ชมเฮ้ย เราต้อนมันไปตรงไหนดีวะต้อนมันไปต้อนมันไป ไอ้มิวอย่าเพิ่งยิงดิไอ้เวน
เอาให้มันบินหนีเร็วๆไหมพี่
ไปให้มันบินไปที่อื่น
นี่ไงบินมากลางดงเลยเนี่ย
ตรงนี้ไม่ดีนะตรงนี้เนี่ยด้านล่างนะเป็นป่าดงดิบนะครับมีจระเข้มีงูมีเพียบเลย มึงจะบินไปดีๆหรือมึงอยาก <laughs> ห้ามเห็นมีดในมือไหมเนี่ย มึงอึดจังวะเนี่ย ว้าว
นี่เน้น
เหลือ7 ลูกแล้วโอ้ไม่น่าพอ
ๆมันมีลูกดอกธรรมดาอยู่
ของโอมมีเท่าไหร่ครับ
20 ดอก
เจริญแล้วเจริญแล้วน้อง
ผมมี200พี่
โอ้โหเผื่อไว้เหรอ
ใช่พี่ผมรู้ว่าพี่ทำไม่ได้หรอก
เดี๋ยว
โอ้โห
หลังๆเริ่มปากแซบหมดแล้วว่ะลูกดอกหมดแล้ว เก็บไว้ในตัวเป็นจราได้ไหม
มันต้องลงข้างล่างพี่
อ๋อเหรอต้องลงเหรอ
พี่มีน้ำไม้ปะ
พี่เอาเลยเนี่ยแต่ผมมีให้เนี่ยอ่ะเอาเลย
ไม่มี ใช่มีหน้าไม้ด้วยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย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 อะไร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 
เอ้ย
ไม่เยอะแต่ไม่หมดเฮ้ย
โอ้ย
ดีนะโอมันบินมาก่อนไม่งั้นมันโดนผมเนี่ยเมื่อกี้
มันไปไหนวะ
ไหนซ้าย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  ซ้าย อยู่ไหนวะซ้ายน่ะเห็นไหมน่ะบนอยู่บนด้านบนใช่ปะน่ะ
อ้าวแล้ว
นั่นไง อ้าวไม่ใช่เหี้ยน่ะเป็นจลาเวเดอร์ไปไหนแล้ววะเฮ้ยบินไปไหนวะตัวแม่งโคตรใหญ่
เราไปจะลา
บินเร็วไงจรวดไอ้เวน
เฮ้ย
เจอแล้วเหรอ
นี่พี่ใช่ปะ
ไหน
นี่เลย
โอ้โหมึงบินต่ำมาก ดื้อนักเหรอฮะ
ใช่ปะเนี่ยดูก่อน
ใช่ปะเนี่ย
เฮ้ยมันคนละตัวพี่คนละตัว
โคตรเหลี่ยม
ตัวแม่งใหญ่บินอย่างเร็วเหลือเชื่อ อย่างนั้นต้องกลับบ้านไปดูใหม่คุณผู้ชมอย่างนั้นไปคาบลูกดอกยาสลบเพิ่มโอ้โหแม่งจับยากมากคุณผู้ชม50 ดอกยังเอามันไม่ลงอ่ะ มิวคิดดูแล้วกันว่ามันเก่งแค่ไหนเกินไปเปล่า
มันหลบเก่งเหรอพี่
ใช่มันหลบด้วยแต่คือถึงมันหลบพี่ก็ยิงโดนไง
อ๋อ
แล้วหลังๆปากมันแซบบ่อยด้วยกันนะ
ไม่จริงครับ
เฮ้ยก็ไม่ไกลจากบ้านมาก
ใช่พี่มันบินมาจนใกล้บ้านแล้วมาก
โอ้โหเด็กมันแซบเด็กมันแซบครับหน่อยครับหน่อยลูกดอกยาสลบเอามาทั้งหมดอะมีเท่าไหร่เอามาหมดอะ45 ดอกไม่รู้จะพอหรือเปล่าเนี่ยครับปืนได้ไหมครับให้พี่หน่อยเผื่อปืนพังด้วย
ครับเผื่อไว้แล้วพี่
พี่จะล่อจนปืนพังเลยเหรอ
เดี๋ยวถ้ายิงมันไม่ตายเดี๋ยวกูยิงต่อด้วยเดี๋ยวก่อน
อุ้ย
ทำไมวะดูดิมิวไม่อึดเท่ามันเลย ดูดิ
ก็เฮ้ยพี่นี่ผม
อ่ะโทษที
เอ้ยฮันแน่ฮันแน่
พร้อม
เฮ้ยเราหามันก่อนไหมพี่
หาแล้วหาแล้วหาแล้ว
ลืมเลย
หาแล้วหาแล้ว
เอ้า หาแล้วอ่ะโอเค
เอาแล้วกูมานั่งหลังได้ไงเนี่ยเหี้ยยิงไม่โดนนั่งหน้ายิงไม่โดน
พี่นั่งหลัง
จะ advance ซะแล้ว
รอบนี้ต้องแก้มือของคุณผู้ชมมันเหนียวมากนะยิ่งเราต้องการเลเวลเยอะเท่าไหร่เนี่ยนะครับยิ่งโอ้โหเยี่ยมดูทรงผมตัวกูเลย <laughs> ยิ่งเราต้องการเลเวลเยอะเท่าไหร่เนี่ยนะครับยิ่ง ดูดิ50 นัดไม่ตายผมยิงไม่พลาดสักเม็ด มันอึดแค่ไหนคุณผู้ชมคิดดู
เฮ้ย
ไหน เอาล่ะ
สองตัวเลยคราวนี้
เอาล่ะตัวไหน
ตัวไหนโอม
ไอ้สีม่วงนี่ไม่น่าใช่
อันนึงดู <laughs> ผมพี่มันบัง
เอา โถผมยาวซะด้วย <laughs> ตัวนี้เหรอ
เออไม่ใช่ทั้งสองตัวเลยครับ
เฮ้ยมีตัวที่สามโอมอีกข้างหลัง
เอ้า ไหน
เอานุ่น
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
นั่นหรือว่า
ตัวนี้ก็ไม่ใช่ครับ
หรือว่าโอ้
เฮ้ย
อันนี้มี15 15กับ60
ไอ้130มึงหายตัวได้ไหมเนี่ย ปกติมันจะสปาวแถวๆนี้ใช่ไหมเจ้านกยักษ์เนี่ย
ใช่
เราเบนเข็มไม่ไปตัวอื่นเอา ไอ้เหี้ยมันหาไม่เจอคุณผู้ชม
หรือว่ามันหลับไปแล้วอะพี่
เออว่ะ
แบบอาจจะกองอยู่บนพื้นแล้วอะแต่ไม่น่านะพี่เพราะพี่ยิงไม่โดนเยอะอะ
เดี๋ยว ปากแซ่บมากกูหันปืนไปยิงตอนนี้ทันไหมเนี่ยถ้าไงก็ต้องตัวอื่นอ่ะคุณผู้ชมต้องตามนั้นว่ะคือหามันไม่เจออ่ะนะครับ เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
ตัวไหนพี่
60 แล้วโอมตัวไหนอะ
สองตัว
เอา60อ่ะ
60ตัวนี้
เอา60ไม่ได้ กำขี้หรอกกำ
นี่ไง
โหแล้วเสียเวลายิงตั้งนาน
โอ้โหแล้วเข้าป่า
โอ้แล้วเข้าป่าครับผมว่าไม่อยู่ในป่าตัว130อ่ะจริง
เฮ้ยพี่มองเห็นด้วยเหรอ
ดู บิวมึงบอกกูไม่แม่นได้ไงว่าขนาดอยู่ในป่ากูยังยิงโดน
เออ
อืมลักกี้พี่
เอาอะไรมาลักกี้ แม่นขนาดนี้ นี่ต้องมานั่งเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ต้นเหรอเนี่ยเฮ้ยแต่มันเวลน้อยไง พี่เล็งปีกไงพี่อยากรู้ว่าคือถ้ายิงปีกเนี่ยมันจะไม่มีแรงบินไง เอาไป แต่พี่ว่าเต็มที่นะ20 เมตร เลเวลแค่นี้เต็มที่ท่านผู้ชม20 เมตร
คือหลับเหรอพี่
มึงอะหลับ <laughs> ปืนลั่นเลย
เฮ้ย
อะไร
ใช่ปะเนี่ย
เจอเหรอ
ตัวเก่าพี่นั่นอ่ะ
เอาตัวเก่าดิไอตัวนี้เหรอเอาละมึงกับกูกลับมาเจอกันอีกรอบนึง
รีแมทรีแมท
rematch ถ้าคุณผู้ชมฮะเราเจอมาแล้วฮะ มึงจะไปไหนรอบนี้ขอแก้แค้นเลยโอ้โหกระสุนจะหมดแล้วเหลือ13 นัดป่ะ ไม่เป็นไร เรามีธนูอาบยาสลบอยู่มึงไปไหนฮะฮะ
ไอ้นี่มันบินวนเนี่ยอะไรนะดูดิ
แม่งเอ้ย มันบินวนมันกวนตีนมันกวนตีนจัดเลยมาอยู่กูเมื่อไหร่กูจะให้มึงเป็นทาสรับใช้ ให้มึงล้างจานล้างถ้วยถูพื้นกวาดบ้าน เฮ้ยหรือว่าพี่ยิงตูดมันว่าโอมลองเปลี่ยนไปยิงหัวไหม
อ่า
เอาเป็น
อันแน่อันแน
แน่
่
แน่แน่ และเล็งและเล็ง เรียบร้อยหมดแล้วเปลี่ยนหน้าไม้ครับ แล้วนัดแรกก็เปิดสวยๆเลยยิงไม่โดน เอาดิ400นัด กูอยู่กับมึงได้ทั้งคืนอ่ะมาดิมา กูอยู่กับมึงได้ทั้งคืนอ่ะ เอาดิ มาดิ อยู่ได้ทั้งคืน มิวช่วยยิงหน่อย
ได้พี่
มาดิมาดิ ผมบินงี้ไหม รักษาระยะไว้ผม
เฮ้ยเรียบร้อย
สุดท้าย
เรียบร้อยไปพี่เราต้อง
เฮ้ย
สุดท้าย
รีบลงเราต้องรีบลงเราต้องรีบลง
ทีเล็ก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 
เฮ้ยใช่เหรอใช่เหรอโอ้ยทีเล็ก เอาไงไหวปะทเบนจาราแล้วมึงเจอกัน ไอ้ปิมกับมีดคู่ใจมัน ตัวเบลอเลยโอ้ไม่เอาไม่กลัว อุ้ยแต่มันเลือดท่วมนะแสดงว่ามันอ่อนแอนะตอนนี้ทีเล็กอะ
นี่ไงโดน
และปิมมันมา เพื่อจัดการทีเล็ก นี่ไงไอ้ปิมมันจัดการทีเล็กพี่ได้เนื้อมาพี่เอาเนื้อให้ โอเครอครับรอครับ เราต้องเก็บมาก่อนหรือเปล่าตรงนี้เราต้องเก็บมาก่อนหรือเปล่ารอให้น้องหิวไง มึงให้เล่นเนื้อเล่นตัวนะกว่าจะได้มึงมาเอ้ยตัวอะไรเนี่ยกูตกใจหมดเลย
เออสัตว์เลี้ยงผม
โอ้โห กูขอจามทีหนึ่งได้ไหมสัตว์เลี้ยงเนี่ยกูตกใจหมดเลยคอยดูกันด้วยนะคอยดูกันด้วยนะคุณนกมานกมา
เฮ้ย เฮ้ย
โอมนกมา
พี่ผมไม่มีอาวุธ
เอาดิไอ้แมวนกมาแมว
โอ้ยพี่ผมจะกระโดดบนอยู่
มาดิมาดิ
แมวแมว พี่ปกป้องพี่ปกป้องอย่ามาโดนนกยาง โอเคได้อยู่ได้อยู่น้องได้อยู่ เอากลับมา แดกเนื้อลูกหัวเลย ต้องประมาณเท่าไหร่วะ 3,200 ไหมโอม
เอามาสองน่าจะได้
ลองใส่ไปเลยพี่
ใส่เลยเหรอ
ผมใส่ไปเลย
มาดิ คำหนึ่งเท่าไหร่โอ้โห
สาม
ยาว
แม่งแดก10 คำอ่ะพูดแค่นี้ระหว่างที่รอมันตื่น เดี๋ยวพี่จะอาสาบินกลับบ้านแล้วไปดูว่าตรงไหนมี raptor โอเคปะว่า part นี้เนี่ยผมตั้งใจที่จะจับ2ตัวคุณผู้ชมนะจะจับพิสมัยกลับคืนมาด้วยงั้นพี่มาพี่บินกลับบ้านก่อนนะเฮ้ยพี่เจอไททันปกติไททันเรา
ๆได้พี่
สู้ๆพี่
จับได้ปะ
ได้พี่แต่มันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่
โอเคครับ
มันไว้ตีบ้านพี่
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเรื่องเซิร์ฟเดี๋ยวเราว่ากันนะคุณผู้ชมนะใครที่รอเล่นเซิร์ฟ ARK Survival อยู่นะครับคือต้องคอยติดตามให้ดีเลยอ่ะ จริงพิสมัยตัวใหม่จะถือกำเนิดว่ะคุณผู้ชมผมเนี่ยเก็บอานพิสมัยไว้อย่างดีนะครับ ลูกสาวผม พูดแล้วมันแคลนไดโนสแกนต้องเป็นตัวเมียด้วยนะพี่สมัยตัวเมียนะครับอยู่ประมาณ
พี่ชาย
ถ่ายคลิปอยู่ครับ
เออ
ถ่ายด้วยไม่ได้หรอ
สักครู่ครับ
ก็ได้แล้วแต่ก็เข้าเกมมาแค่นั้นอันนั้นเป็ด
ถ่ายคลิปอะไรอ่ะ ถ่ายคลิปอะไรอ่ะ
ถ่ายคลิป ARK กับเดี๋ยวจะถ่ายรายการหลอนสุดสัปดาห์ต่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรายการมันตายไปแล้วพี่
รายการที่ตายไปแล้วเหรอครับ
โอ้รายการห่วยจริงๆนะคือคุณภาพไม่มีหลอกคนดูเป็นวันโคตรงงอ่ะ
โอ้โหมาถึงกูโดนเลย
หาได้กับผีอ่ะโอเคพี่ชายสู้ๆครับ
แย่จัด <laughs> พี่หาไม่เจอว่ะโอมิวพันหน้าแล้วกันนะคุณผู้ชมนะพี่สมัยรอไปก่อน <laughs> หาไม่เจอว่ะผมบินหาแบบนานมากอะนะครับคือไอ้เครื่องที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยมันบอกแค่แบบมันเป็นช่องสี่เหลี่ยมอะนะครับผมมันไม่ได้แบบว่าเจาะจงนะครับผมบางทีเราบินไปถึงเนี่ยโอ้โห มันวิ่งหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้เอ้ยพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
ภูเขาไฟพี่
ที่เดิมเลยพี่
ภูเขาไฟอันใหญ่ๆตอนนี้น้องตื่นยัง
ยังครับ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะ
65อีก4คำ
อุ้ยใช้เวลาเหมือนกันนะเนี่ยเวลาผมเห็นภูเขาไฟแบบนี้ท่านผู้ชมแล้วผมนึกถึงด่านทะเลทรายอะเนอะโอมไปขโมยไข่มังกรกันโคตรมันเดี๋ยวเร็วนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวมีโปรเจกต์นะด่าน Scorched Earth นะครับด่าน The Center อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมีท่านผู้ชมรับชมกันยาวๆถ้าไม่เบื่อกันก่อนนะเกม ARK
อ๋อ
อ้าว ไอ้มิวเป็นเฮ่อะไรอ่ะ
ผมตกเขา ลื่นตกเขา
โอ้โหเหลือเชื่อจริงมิว หัวใจวิ่งมีน้อยๆ
ไม่เป็นไรพี่
ใช้เซิร์ฟบ้าจะละ
อืม
เมื่อกี้คืออะไรนะมึงเลื่อนลงไปตกตายเหรอ
<laughs> ผมลื่นตกเขา
กูเครียดว่ะมิว โอเคน้องถึงไหนแล้วเดี๋ยวดูหน่อย78แล้วนะอีก2คำคุณผู้ชมเหนื่อยนะพันนี้ตอนแรกผมคิดว่าชิวๆคงไม่มีอะไรนะครับโอ้โหเหนื่อยเลยอะในระหว่างรอน้องตื่นแล้วก็พูดถึงเรื่องเซิร์ฟใหม่ไปด้วยละกันนะครับไอเซิร์ฟที่ผมคิดไว้เนี่ยคุณผู้ชมมันจะเป็น เซิร์ฟคูณ3นะ EXP คูณ3แล้วก็พวกฟาร์มเนี่ยคูณ3น่าจะรับคนได้150ถึง200คนอันนี้ไม่ชัวร์นะแล้วก็จะมีทั้งหมด3 map 3แผนที่อยู่ในนั้นเดี๋ยวดูว่ากันเรื่องรายละเอียดนะครับผมเรื่องการปรับนั่นปรับนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ให้ท่านผู้ชมได้เล่นง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องมานั่งอัพ engram กันเองอะไรอย่างเงี้ยผมจะมีคำสั่งให้ท่านผู้ชมปลดล็อก engram เลยแต่เราจะไม่ให้ท่านผู้ชมปลดล็อกเทคก็อาจจะต้องไปล่าบอสอะไรกันเองตามแล้วแต่คุณผู้ชมจุดนั้นเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับอันนี้ก็พูดไปเปยคร่าวๆสำหรับคนที่ อยากจะลองเล่น ARK เนี่ยนะครับผมรู้สึกว่ามีช่วงหนึ่งที่ Epic จะแจกเกม ARK ใช่ไหมมิวเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนที่ได้เกมฟรีจาก
ใช่พี่
Epic เนี่ยเขาจะไม่สามารถเล่นพวก mod ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเซิร์ฟผมเนี่ยจะไม่มี mod ที่ผมคิดไว้เนี่ยจะไม่มี mod เลยนะครับท่านผู้ชมจะได้เล่นกันได้ทุกคนเฮ้ยเราเอาอานมาปะเนี่ย
เอามาพี่
ไปไหนมามิว
อ๋อผม
ง่วงนิดหน่อยพี่ ข้างบนอากาศมันเย็นไงพี่
ลื่น คือไงวิ่งเล่นอ่ะแล้วลื่นลงไปเลยเหรอ
แบบไหลยาวลงเลยพี่
โอ้โหเลเวล130จับมาน่าจะ160เลยปะหรือ150อ่ะโอมมันมีเลเวลบอกไหม
มันมีบวก 60
โอ้โห
194พี่
บวก64เลเวล
อุ้ย
เวลไม่เกือบ200คุณผู้ชมโคกแสวเลยแสวเลยพี่ขอขี่พี่ขอขี่ ว้าว ไหนลองบินหน่อยดิ ท่านผู้ชมดูดิ โอ้โหนี่หน้าปกนะเนี่ยอันนี้ได้หน้าปกนะเออมขึ้นไปขี่ข้างบนนี่ ได้ป่ะได้ป่ะขึ้นไปยืนข้างบนมาน่ะ โอ้โห
มันเร็วจังอะ
เอ้า ไอตัวนั้นกูเอาไปแรง นี่เดี๋ยวอัพบินไวหน่อยจะได้บินกลับบ้านได้นะครับกว่าจะได้มาคุณผู้ชมเลือดตาแทบกระเด็นนะ <laughs> โอ้โหภาพนี้อย่างเท่เลยภาพหน้าปกมันเท่ไป อ่ะนะครับเดี๋ยวผมบินกลับบ้านเนี่ยคือพวกมึงอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมถึงบ้านเลยเหรอ
ใช่พี่
ใช่ครับ
ประหยัดเวลาพี่
ในขณะที่พวกมึงบินเร็วอะนะเพื่ออะไรวะ <laughs> โอเคครับ part นี้ขอบคุณน้องๆแล้วกันสองคนหูอยู่กันยาวเป็นชั่วโมงอะนะครับกว่าจะจับได้นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณน้องมิวน้องอมด้วย part หน้าเดี๋ยวเราว่ากันอีกนะครับผมถ้าท่านชื่นชอบไงฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกัน part ต่อไปฮะ